ซื้อที่ตัวย้านบ่มีผู้ฉีดให้
เอาสวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาสวนแปลงของเสียฝนอำเภอบ้านดุงครับมื้อนี้จะมาเบิ่งในชุดการฉีดพ่น เขาเอิ้นชุดเรียกราก เรียกเพื่อหยังครับเรียกเพื่อให้อ้อยมันแตกกอแตกหนอ เพื่อที่จะได้รับอ้อยที่หลายมื้อนี้ ในการฉีดพ่นในแปลงอ้อยนี่คือ น้ำ200 ลิตรน้ำ200 ลิตรก็ใส่อยู่ประมาณ300 ซีซีครับ ครั้งหนึงได้ประมาณ3 ไร่ครับโอ้ถือว่าคุ้มค่าครับเพราะว่าใน คู่มือนี่นะปุ๋ยตลาดราคาแพง พอได้รับอันฮอร์โมนชุดนี้เข้าไปนะรู้สึกว่าอ้อย ตอบรับดีครับเขียวแล้วก็แตกหนอออกมาหลาย ปุ๋ยใส่ยากเมื่อยวานฉีดพ่นเอาเลย2 3 14น่าจะพอมั้ง ยูโอนิก ลงเลยครับลงเลย ทุกหยดมีค่าทุกหยดมีค่า ใส่หน่อยงามหน่อยใส่หลายงามหลายบ่ใส่บ่งาม